ท่อน Hook การเมืองโดยแจ็ค รัสเซล
พระดัง พิธีกร นางฟ้า เทวดา ดารา รัฐมนตรี ทำผิดก็ต้องติดคุก ไม่มีข้อยกเว้น มหากาพย์แชร์ลูกโซ่ดิไอคอน ที่กลุ่มบอสโจรสุมหัวกันหลอกปล้นผู้เสียหายไปนั้นกำลังเปลือยให้เห็นถึงความเน่าเหม็นของสังคมไทย ชนิดหมดไส้หมดพุง ใครก็ตามทั้งพระดัง พิธีกร นางฟ้า เทวดา ดารา หรือรัฐมนตรีที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่ละเอียดรอบคอบมาดีมากพอแล้ว หรือไม่เคยศึกษาลงลึกให้ถ้วนถี่ใดๆเลย เมื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับแชร์นรกแสนล้าน ทางใดก็ตาม บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เงาบาปกำลังไล่ล่า ให้ต้องร่วมรับผิดชอบชีวิตน้อยๆของผู้เสียหาย บาปที่เกิดจากการร่วมเสพสุขบนความทุกข์ระทมใจของผู้บริสุทธิ์นั้น ไม่ต่างจากการจุดไฟเผาให้เขาต้องดิ้นตายทั้งเป็นต่อหน้าต่อตากรรมรูปแบบนี้ไม่ต้องรอชาติอื่นมาลงทัณฑ์ ทำกับใครเขาไว้ในชาติใดก็ชดใช้โดยเร็วในชาติชีวิตนั้นทันที ส่วนใครเป็นมวยและมีบารมีมาก ก็อาจจะดึงเกมให้ตัวเองอยู่นอกคุกได้นานหน่อย แต่ค่อนข้างแน่ใจว่างานนี้ไม่ช้าก็เร็ว ใครที่เคยมีเอี่ยวในการโฆษณาชวนเชื่อ เคยพูดชมเชียร์ หรือช่วยชักจูงให้ผู้คนมาเป็นทาสแชร์จนหมดเนื้อหมดตัว ย่อมจะมีปัญหากับชีวิตไม่มากก็น้อยแน่นอนบางคนที่เคยตีกินจากความมั่งคั่งของบอสนักต้มตุ๋นเหล่านี้ เงินบาปเหล่านั้นกำลังย้อนศรชีวิตตนเอง หันมาทิ่มแทงให้แต่ละวันต้องหนาวหนาวร้อนร้อน หลายคนที่คิดว่าตัวเองอาจจะโดนแน่ๆ จึงคิดหาวิธีตีตัวออกห่างในสารพัดรูปแบบ บ้างก็เก็บตัวเงียบ บ้างทำไม่รู้ไม่ชี้ บ้างก็ไปซ่อนตัวต่างประเทศ แม้สื่อจะไล่ขุดเอาหลักฐานเก่าๆมาโปรยให้สังคมเห็นรายวัน แต่คนที่เก๋าเกมก็ยังไม่หลงกลสื่อง่ายๆ หลายรายจึงยังต้องไล่บี้ในข้อกฎหมายต่อไป แต่ไม่ว่าจะมีใครเข้าปิ้งตามบอสอวดรวยที่ไปนอนรับกรรมในตารางแล้วหรือไม่อย่างไร คดีนี้ก็เปลือยให้เห็นล่อนจ้อนถึงความเบาปัญญาของสังคมไทยอีกครั้ง คนดังคนมีชื่อเสียงแทบจะทุกวงการต่างกระโจนเข้าหาเงินก้อนโต ช่วยกันพูดเชียร์สนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้เหล่ามหาโจร ซึ่งก็ไม่ได้ดูฉลาดกลายเป็นกลุ่มคนที่ดูน่าเชื่อถือในสังคม จนเกิดเหยื่อผู้น่าสงสารเต็มบ้านเต็มเมือง อย่าลืมว่าเหยื่อจำนวนมากไม่ได้มาเพราะบอสโนเนม แต่มาหมดตัวเพราะมีคนที่น่าเชื่อถือทำให้บอสมหาโจรเหล่านี้มันโด่งดัง แล้วเวลานี้จะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวได้อย่างไร แจ็ค รัสเซล